สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ FC ช่องทาง YouTube ร็อกกี้ อินดี้ นะครับ คลิปนี้มาดูกันว่า ร็อกกี้ เราจะไปไหนกัน มาดูว่าเจ้าอินดี้เราจะไปทำอะไร รู้สึกว่า ตามมาโอเคเจอแล้วครับ ไก่ย่างวิเชียรครับไก่ย่างวิเชียร อ้าวไม่ใช่ไก่ย่างวิเชียรไปไหนครับมาแล้วครับ นี่เลยครับผม ช่างเจท่อไอเสียครับพี่น้องวันนี้เรามาหาช่างเจกันครับ จะเป็นยังไงมาดูกัน เดี๋ยวก่อน ครับ สวัสดีช่างเจสวัสดีครับ
ทำอะไรครับ
ท่อขาดแล้วผมจะอุดท่อนี้ จะอุดให้มันออกตูดเหมือนเดิมหมดเลย วันนี้เราต้องมาหาช่างเจครับ เห็นไหมท่อมันแตก มันกดมันดิ้นมาก
ครับนั่นเลย
นี่ครับ
แล้วจะเอาออกไหมหรือว่าไว้เหมือนเดิม
เอาไว้เหมือนเดิมครับโชว์เหมือนเดิมแต่ว่าจะยึดให้มันแข็งขึ้นพี่
ครับแล้วตัดไปนั่นเลย
ใช่ยึดมากับตัวนี้ก็ได้ยึดกับตัวนี้
ครับ
ครับผม ก็ตัดรูแล้วก็อุดเลย ครับ เพราะว่าเมื่อก่อนมันลั่นมากแต่ทีนี้อยากให้มันลั่นเหมือนเดิมแล้ว
อ๋อ
ครับ ดีครับ มาวันนี้ช่างเจงานไม่เยอะครับ
เพิ่งกินข้าวเมื่อกี้นะ เพิ่งได้พักเที่ยง
ถ้าเป็น ช่วงที่ ดินด่วนหรือเสียตินมาทำนี่ แออัดครับ นี่ครับ เพิ่งลงของด้วย
เพิ่งลงเนี่ยตั้งแต่2 เดือนอ่ะไม่มีของมาส่งเนี่ยเพิ่งมีเนี่ย
โอ้ข้ออ่อนครับข้ออ่อนมาแล้วครับ พี่ๆน้องๆ FC ท่านใดที่ ดูอยู่ก็ มีของแล้วครับ ของนัตโต้ด้วยมาแล้วมาแล้วโอ้ตายแล้วเหยียบ นี่ครับปลายท่อผมจะเป็นอย่างนี้ครับที่ซ่อนอยู่ข้างใน เหมือนปลายท่อผมเลย ที่ซ่อนอยู่ท้ายล็อกกี้ครับจะเป็นปลายตัวนี้ครับเป็นปลายเดี่ยว
ขยับรถมานี่เลย
ได้ครับเดี๋ยวขยับรถให้ช่างเจแป๊บหนึ่งครับ รับทำงานสแตนเลสด้วยครับของช่างเจราวสแตนเลส ราวไฟราวหลังคาทำหมดครับ อันนี้นี่น่าจะเป็นราวหลังคาเนาะราวไฟเนาะ คาดหน้าด้วย ทำเป็น2ชั้นครับตัวนี้ ที่ดินด่วนใส่อยู่ครับเป็นแบบนี้ครับ
ว่าไงครับ อ๋อนึกว่ามาช่วยงานครับมีคนงานหายไป2 คน
ลูกน้องหายด้วย มีหม้อกระตงหม้อก๋วยเตี๋ยวมีหมดครับ อ๋อของผม โดนเพลงไม่เป็นไรครับ เพราะว่าผมยัง ไม่ได้สร้างรายได้ครับ คือยอดผมครบหมดแล้วล่ะครับแต่ว่า ผมยังไม่ได้กรอกรายละเอียด เลย มีเพลงติดได้ครับ นี่ครับพี่ๆน้องๆครับถ้าใคร ที่ คิดจะทำท่อไอเสีย ก็ลองดู ลองแวะเข้ามาดูครับที่ร้านช่างเจครับ มีหมดครับ หม้อก๋วยเตี๋ยว แฝด3แฝด2ครับ หรือจะเป็นท่อหายใจ ท่อไอเสียคูโบต้าก็มี ท่อไอเสียรถไถครับมีท่อยาว โอ้ นี่มัน โคตรพ่อโคตรแม่หม้อก๋วยเตี๋ยวเลยนี่ โอ้มันคือใหญ่แท้ มันคือใหญ่แท้พี่น้อง แม่มันนี่ ใหญ่เลยวะ ว่ามัน20ปุ่นบ่ เบลอเหอเลย ว่าลูกนั่นใหญ่เรายังสู้ลูกนี้บ่ได้เลยนี่ เดี๋ยวหลังจากเรา ทำท่อไอเสียเสร็จปุ๊บเราก็จะไปเปลี่ยนแหนบครับ เปลี่ยนแหนบให้เล็กสจวต แล้วก็ น่าจะ ซื้อแถบสะท้อนแสง ไปติด เพื่อ จะได้ถ่ายรูปต่อภาษีครับ ภาษีข่อยจะหมดแล้ว หมดคักๆภาษีข่อยหมดคักๆหมดสิ้นเดือนนี้แหละ แล้วก็ปล่อยให้ช่างทำงานครับ เดี๋ยวเรา ค่อยมาฟังเสียงกันครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนพี่ๆน้องๆที่เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเสียงมันจะลั่นไหม